คือการทำบุญก็คือการจะทำจิตใจของเราให้สงบเกิดขึ้นกับจิตใจ ละอกุศล สร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับจิตใจ ก็จากการที่เราไหว้พระสมาทานศีล ในวันนี้คือการงดเว้นความชั่ว สร้างความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เนี่ย เพราะบางทีบางคนก็มุ่งสร้างแต่คุณงามความดี แต่ลืมละความชั่ว บางทีในระหว่างที่เราสร้างความดี เราพยายามละความชั่ว ความชั่วตรงไหน ความชั่วทางกาย บางทีที่เราตั้งใจมั่ง ไม่ได้ตั้งใจมั่ง พลั้งเผลอมั่ง ไม่พลั้งเผลอมั่ง เพราะเราก็ต้องเป็นพระสัตว์ปุถุชนธรรมดา ก็ยอมผิดพลาดผิดพลั้งเป็นธรรมดา แต่เมื่อตราบใดที่เรานึกขึ้นได้ เราก็ตั้งจิตใจใหม่ แล้วก็ทำใหม่ นี่ก็คือการฝึกฝนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสว่าให้เราลดละเลิกจากอกุศลกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะละอย่างไรชีวิตของเราก็ได้สะสมบุญกุศลนี่แหละ ท่านทั้งหลายที่จะติดตัวเราไปในทุกภพทุกชาติ บางทีในทุกวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้เห็นอยู่ว่าความตายอยู่ข้างๆ เรา มันมากมายเสียเหลือเกิน ไม่ว่าอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าชีวิตของเราจะจบลงในวันไหน แต่ถ้าจบลงในวันนี้ก็คือถือว่าวันสุดท้ายที่เราได้ทำบุญทำกุศลไว้ดีแล้ว เพราะเขาจะถามว่าครั้งสุดท้ายท่านเคยทำบุญอยู่ที่ไหน ท่านจะได้ตอบได้ว่าเคยทำบุญสร้างอุโบสถที่วัดโพธิ์น้อย นี่บุญก็จะสร้างอกุศลสร้างกุศลกรรมให้เราได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เนี่ยเหตุของการสร้างบุญสร้างกุศลขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสสอนให้เราได้ทำบุญกุศลในวันนี้ก็ ครั้งสมัยพุทธกาลก็จับพลบค่ำตอนเย็นก็จะได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้า แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ ในวันนี้ก็เหมือนกัน เราท่านทั้งหลายมีภารกิจกันมา ต่างคนก็ต่างมีภารกิจ เมื่อเราสมาทานศีลไปแล้ว เมื่อตกพลบค่ำตอนเย็นเราก็อาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อย เราไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ได้ ธรรมะเราทำที่ไหนก็ได้ ท่านทั้งหลายอยู่ที่จิตใจของเรา ไม่ได้อยู่ที่พระ และก็ไม่ได้อยู่ที่วัด พระสงฆ์ก็เป็นบุคคลที่มาเผยแผ่ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือหน้าที่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ให้กับพระสงฆ์ คือเผยแผ่หน้าที่อย่างเดียว ไม่ให้สร้างปาฏิหาริย์ใดๆ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้น นี่เป็นข้อห้ามข้อตรัสของท่าน วันนี้เราท่านทั้งหลายได้มารวบรวมพร้อมใจกันที่วัดโพธิ์น้อย ตั้งแต่ต้นจนมาถึงขณะนี้เราก็เห็นได้ถึงความเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นก็เพื่อความศรัทธาของญาติโยมทั้งหลาย และก็ความศรัทธาของคณะกรรมการที่เราร่วมด้วยช่วยกัน ทางคณะพระสงฆ์ก็ดี ญาติโยมชาวบ้านก็ดี ต่างก็มารวมกันในวัดโพธิ์น้อย เพื่อให้วัดเป็นจุดศูนย์กลางที่เราได้มาใช้สอยกันในสถานที่แห่งนี้ จึงจะได้เกิดความสะดวกในทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ก็ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ประกอบได้กระทำแล้ว จงเป็นภาวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขตามที่ท่านทั้งหลายได้ต้องการได้ตั้งใจไว้ ต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล